พอเราได้ตัว สีพื้นของเราเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะติดตัว diamond นะคะ โดยการใช้ตัว fill in เข้าไปก่อน อันดับแรกตักมันขึ้นมาให้ได้เยอะๆเลยนะคะ fill in เนี่ยจะมีความเข้มข้นนะคะสำหรับการติด จากนั้นค่ะ ลาก เป็นแนวตรงก่อน diamond เรายาวแค่ไหนให้เราลากไปเท่านั้นเลย แล้วก็ลากแบบนี้ ทำเป็นรูปทรงตามที่เป็นตัวที่เราทำบล็อกเอาไว้นะคะ ทาลงไปเลยนี่นะ แปะลงไป แปะลงไปเลย เยอะๆ ให้เป็นรูป diamond จากนั้นการติดตัว diamond ลงไปจะมีเทคนิคในการวาง ถ้าทุกคนวางตรงๆ จะมีความเป็นฟองอากาศด้านใน เทคนิคการวางตัว diamond ให้ทุกคนเอียง วางมุมก่อนนะคะ ปล่อยมันลงไปค่ะ เขาจะค่อยๆลงเอง เนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆลงของมันเอง ไม่ต้องไปบังคับฝืนใจเขา เดี๋ยวเขาจะค่อยๆลงเอง มันจะเหมือนอารมณ์ค่อยๆไล่อากาศลงไปเอง ค่อยๆลงไปเองนะคะ แต่ถ้าทุกคนฝืนแล้ววางมันป้องลงไปตรงกลางเลยอะค่ะ จะเกิดเป็นฟองอากาศทันทีนะคะ แล้วมันจะแก้ยาก จากนั้นค่ะ ให้เรามองด้านข้าง เอียงด้านข้างเห็นไหม ขยับนิดหน่อยค่ะ ว่ามันตรงดีไหม เห็นไหม มันได้มุมได้องศาหรือเปล่า บนกลางล่างโอเคหรือยังนะคะ ด้านข้างตัวนี้เจลไม่ถึงไม่ต้องไปซีเรียส เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะคะ ทีนี้ อบค่ะ ให้ได้ 60 วินาที ไม่ยาก จากนั้นนะคะ ให้เราใช้ตัวนี้อย่างที่บอกอะค่ะ ตัวนี้เป็นสำหรับ การติดอ c เซสซอรี่มันจะง่ายหน่อย ด้วยที่มันเป็นปลายพู่กัน เวลาเราแปะลงไปมันอาจจะมีรู บางส่วนที่เราเก็บไม่หมดนะคะ เราก็ใช้ปลายขนแปรงของเรานี่แหละ แย่เก็บด้านมุมนะคะ เห็นไหม ตัว Fill In เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องการถอดนะคะ Finish Gel ก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับ top เวลาเรา ทำเสร็จแล้วเราต้องเก็บด้วยตัว Finish Gel ทุกครั้ง ตัว Finish Gel จะมีความเงากว่า top ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้า ซึ่งมันเหมาะสำหรับงานมินิมอลที่เราไปทำเส้นแล้วก็ใช้ผงขัดอะค่ะ จะทำให้เกิดความเงางามสำหรับงานขัด อะไรที่มีความเงามากๆ จะทำให้ผงขัดของเราออกมาเงาแล้วก็สวยนะคะ ทีนี้เราได้แล้วเห็นไหมมันจะมีช่องว่างที่อยู่ด้านบน กับตรงปลายเห็นไหมคะ เก็บก่อน โดยการใช้ตัวนี่แหละ fill in ของเรานี่แหละค่ะ ยัดเข้าไป มันเก็บง่ายหน่อยเห็นไหม เอียงเล็บลูกค้าขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ มองค่ะ แล้วก็เอียง ขนแปรงเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปยกขึ้นให้มันเต็ม ด้านข้าง ยัดเข้าไปยกขึ้นให้เต็ม ยกขึ้นให้เต็มค่ะ ให้มุมบนล่าง ด้านข้างเต็มก่อน แล้วค่อยมาแกะบล็อกออกนะคะ นี่เห็นไหม จากนั้นเอาเข้าไปอบ สัก 15 วินาทีก็ได้ให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ ทีนี้ครูจะเก็บงานด้วย finish gel finish gel ก็เหมือนอารมณ์ที่เราทา top เก็บงานเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องมาทำอะไรเขาแล้ว มันก็จะแห้งไปเลย นี่นะคะ ถ้าใครไม่มีตัวนี้ finish gel ใช้ top ก็ได้ top ที่เป็นเลเวล1หรือเลเวล2ก็ได้นะคะ ที่อยู่ข้างหน้านะ ทีนี้ค่ะครูจะเก็บ ทั้งหมดเลย แม้กระทั่งเก็บ ทั้งเล็บเลยก็ได้ เพื่อให้มันเรียบเนียน แต่จะไม่ได้เก็บขึ้นไปบนตัวแผ่น บล็อกที่เราทำเอาไว้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตอนถอดเนี่ย เราจะถอดยากนะ เก็บที่หน้าเล็บของเราทั้งหมดได้เลย เหมือนเราทา top เข้าไปอะค่ะ ลายนี้ก็ ทุกคนก็ตอนถอดก็เตรียมเครื่องเจียไว้เลยนะจ๊ะ ทีเนี้ยค่ะ ให้เรามองด้านข้าง เก็บด้านข้างให้เต็ม เก็บปลายให้เต็มก่อนเข้าอบ เพราะว่าเวลาลูกค้า กลับบ้านไปถ้าเราเก็บไม่ดี มันจะเกี่ยวหน้าเกี่ยวผมลูกค้า เกี่ยวเสื้อผ้าลูกค้า นะคะ เอียงซ้ายเอียงขวาเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าอบ สุดท้ายนะคะ 60 วินาทีเอาให้แห้งสนิทเลย ถ้าเครื่องอบเป็น LED ผสม UV ก็เท่ากับต้องเบิ้ล1เท่า เจลถ้าไม่แห้งจะไม่ใสแล้วก็จะไม่สวยนะคะ เจลชอบแสง ยิ่งเจอแดดข้างนอก ยิ่งเจอแสงข้างนอก ยิ่งเกิดความเงางามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น base หรือว่า top อย่างที่ครูบอกให้อบให้ได้ 60 วิ อย่างเช่นถ้า base ถ้าเราอบให้แห้งสนิท ชั้นต่อไปของสีก็จะแห้งตาม ถ้าเราอบไม่แห้ง เกิดผลง่ายๆเลยก็คือสีเกิดการพองตัวหดตัวทายากนะคะ แล้วก็ลูกค้าทาได้ปกติได้แหละ แต่ ทิ้งระยะประมาณ 2-3 วันกลับมาหาเรา เพราะว่าสีเกิดการพองตัว ยิ่งเป็นสีระดับที่ 3 ทุกคนต้องยิ่งระวังนะคะ ถ้าอบไม่ถึงเนี่ยก็เกิดการพองตัวได้ง่าย แต่ถ้าเป็น top ถ้าอบไม่ถึงก็เหมือนกันค่ะ top ก็ไม่เงาเกิดรอยฝ้าได้ง่าย การแก้ก็คือแก้ปัญหาโดยการ buff นะคะ แล้วก็ทา top เข้าไปใหม่ นะคะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะมาลองแกะบล็อกเราออก ไม่ได้ติดบล็อกนั้นให้ลูกค้ากลับบ้านไปนะคะ ทุกคนเราต้องเอาออกให้ลูกค้า สะกิดมันออกมาค่ะ ใช้นี่ นี่สะกิดมันออกมานี่ ต้อง เห็นไหมสะอาดใส บล็อกเราอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ไม่ต้องไปทา top แล้วนะคะ เพราะเขาแห้งแล้ว แห้งเลยนะคะ สีครูก็จะอ่อนๆ นี่นะคะ เห็นไหม วิ้งวิ้งโอเค ลองทำตามเลยค่ะสาวๆ